รถเก๋ง Honda Jazz นะคะ ปี 06 ค่ะ เก๋ง 5 ประตูรุ่นพิมพ์นิยมเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะถึงแม้ว่าอายุจะค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ต้องบอกกันว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ รถสภาพพร้อมขับค่ะ Honda Jazz ปี 06 เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ ภาษี 67 ไปตามสภาพนะคะทุกท่าน ราคา 95,000 บาทค่ะ สนใจต่อรองกันนะคะ สีสวยช่วงล่างดีค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 220,000 กิโลเมตรค่ะ เบาะหลังปรับพับได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ด้วยนะคะ มองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน พิกัดดูรถได้ที่แถวตลาดพูนทรัพย์นะคะ ปทุมธานีค่ะ โทรคุยกันก่อนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมและอัปเดตสถานะของรถนะคะ ด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินได้ใส่ช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ